โรงเรียนนิกรราษฎร์บำรุงวิทย์ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 4 ตำบลบึงบอน อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขต 2 ปัจจุบัน โรงเรียนนิกรราษฎร์บำรุงวิทย์ เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 153 คน โดยจำนวนนักเรียนได้เพิ่มขึ้นจำนวนทั้งสิ้น 23 คน จากเดิมที่มีนักเรียนในปีการศึกษา 2564 จำนวน 130 คน อันเป็นผลจากการได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจจากชุมชนและผู้ปกครอง ส่งผลให้ชุมชนส่งบุตรหลานกลับเข้าเรียนที่โรงเรียนใกล้บ้านมากยิ่งขึ้น โรงเรียนนิกรราษฎร์บำรุงวิทย์ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวณัฐธิพร วงศ์ไทย ผู้อำนวยการโรงเรียนนิกรราษฎร์บำรุงวิทย์ มีบุคลากรภายในโรงเรียนดังนี้ ข้าราชการครูและผู้บริหารจำนวน 11 คน ครูอัตราจ้าง งบจากหน่วยงานต้นสังกัดจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้าง งบองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีจำนวน 1 คน และครูอัตราจ้างงบประมาณสนับสนุนจากชุมชนจำนวน 1 คน รวมจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 15 คน การบริหารจัดการโรงเรียนนิกรราษฎร์บำรุงวิทย์ ใช้หลักการบริหารจัดการที่เป็นระบบ ตามหลักธรรมาภิบาล และเน้นการมีส่วนร่วม สร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนและโรงเรียน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญโดยตรงที่ส่งผลต่อการพัฒนาเด็ก เยาวชน และนักเรียนอย่างครอบคลุมทุกมิติ ทั้งการเรียนรู้ การปฏิบัติตน และการประสบความสำเร็จในชีวิต โดยบูรณาการการทำงานควบคู่ไปพร้อมๆกับบทบาทของโรงเรียน เพื่อการพัฒนานักเรียนอย่างยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา บนพื้นฐานการบริหารแบบมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อการพัฒนาคุณภาพอย่างยั่งยืน โรงเรียนนิกรราษฎร์บำรุงวิทย์ ได้ประสานและสร้างความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน วัด และหน่วยงานภายนอก เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินการตามนโยบาย และวิสัยทัศน์ของโรงเรียน มีผลการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จและท้าทาย ปีงบประมาณ 2565 ดังนี้ 1. ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการเชิงรุกที่เป็นระบบตามหลักธรรมาภิบาล และเน้นการมีส่วนร่วม สร้างความร่วมมือให้เกิดขึ้นระหว่างชุมชน หน่วยงานภายนอกและโรงเรียน นำมาซึ่งการพัฒนาโรงเรียนให้เกิดความพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ ต่อเนื่อง และยั่งยืน